รายงานการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอลำทับ ประจำเดือนตุลาคม 2565 การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอลำทับได้มีการรับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 2 พุทธศักราช 2565 และได้มีการตรวจหลักฐานการจบการศึกษา วันที่ 20 ตุลาคม 2565 งานภาคีเครือข่าย วันที่ 20 ตุลาคม 2565 กศน.อำเภอลำทับ เข้าร่วมกิจกรรมเอามือสามัคคี คดหอไปซอแรง ณ โคกหนองนา ตำบลทุ่งไทรทอง งานอื่น วันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอลำทับ ได้เข้าร่วมการประชุมเพื่อทบทวนแนวทางการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ประจำปี พ.ศ. 2565 ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดกระบี่ วันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2565 กศน. อำเภอลำทับ ได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนากศน. และกิจกรรมการบำรุงรักษา ตัดแต่ง ปลูกต้นไม้ เตรียมแปลงนาปลูกข้าว ในบริเวณอำเภอลำทับ เนื่องในวันรักต้นไม้ ณ กศน.อำเภอลำทับ วันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2565 นางวิรมล ชูโลก ครู กศน.ตำบล นายมนตรี วรินทรเวช ครู สรช. ได้นำนักศึกษา กศน.อำเภอลำทับ เข้าร่วมกิจกรรมไวท์โซน เพื่อปลูกฝังให้ครูบุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาในสังกัด มีภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติด ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดกระบี่ กศน.อำเภอลำทับ ขอขอบคุณค่ะ